ภาวะอย่างหนึ่งเนี่ยที่เรียกว่า ankylosing spondylitis เนี่ยมันเป็นเกิดจากว่ามีการอักเสบตามกระดูกข้อต่อต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกระดูกสันหลังนะส่วนคอส่วนเอวหรือว่ากระดูกตามข้อไหล่หรือว่าข้อเข่าหรือว่าข้อสะโพกเนี่ยมันจะทำให้เกิดมีการอักเสบเรื้อรังของที่บริเวณของข้อพอเกิดการอักเสบนานๆเข้าปุ๊บมันจะทำให้เกิดก้อนหินปูนเนี่ยเกิดขึ้นและทำให้ข้อเนี่ยมีการเชื่อมกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเคสนี้นะที่มีปัญหาเนี่ย ไอมีปัญหาในการไอ้ก้มเนี่ย ก้มคอนิดนึงนะฮะเนี่ยเนี่ยจะก้มคอไม่ลงเลยติดเลยเนี่ยแหงนคอนี่ฮะแหงนคอแหงนก็ติดเลยเห็นไหมตรงเนี้ยไม่สามารถจะก้มคอได้เนี่ยคือถ้าเกิดเราปกติเนี่ยเราก้มเราก้มไปแบบนี้ได้เราแหงนแบบนี้ได้แต่คนเนี้ยเห็นไหมเขาก้มได้แค่เนี้ยก้มได้แค่นี้นะแหงนคออันนี้ก็แหงนไม่ขึ้นนะฮะติดเลยอ่ะก้มตัวดีฮะค่อยๆก้มตัวเนี่ยอันนี้ตัวก็ไม่มีการโมงไอไอไอมันเชื่อมกันไปหมดเลยเห็นไหมตรงคอไอตรงหลังเนี่ยก้มไปก็ก้มได้ประมาณขนาดนี้ก้มได้เยอะกว่านี้ไม่ได้ละเนาะอันนี้อันนี้คือ เอ็กซเรย์นี่มาดูเอ็กซเรย์นี่ เนี่ยมันจะมีการเชื่อมเลยเห็นไหมมันเวลามีการอักเสบเนี่ยของข้อต่อตรงนี้กลายเป็นหินปูนเลยนะเนี่ยเชื่อมตรงนี้อันนี้ก็เชื่อมกันตรงนี้อันนี้ก็เชื่อมมาตรงนี้ไอ้เชื่อมตรงนี้พอมันเชื่อมมาหมดนี่ไงมันเลยทำให้ข้อมันไม่สามารถจะมีการเคลื่อนไหวของข้อต่อได้นะอันนี้เป็นภาวะ ankylosing spondylitis ปัจจุบันเนี่ยคือการรักษาแค่ตามอาการนะไม่สามารถจะให้หายขาดจากโรคนี้ได้นะการรักษาส่วนใหญ่ก็คือถ้าเกิดมีการปวดมีอักเสบเราก็ให้ยาลดอักเสบลดปวดไปทานนะครับแต่อันที่สองเนี่ยสำคัญคือการปรับพฤติกรรมท่าทางที่นั่งอยู่เพราะบางทีถ้าเกิดมันเป็นอักเสบเรื้อรังนานๆถ้าเกิดเรานั่งแบบก้มคอเยอะคอมันก็จะติดอยู่ท่านี้เลยนะเพราะฉะนั้นเวลานั่งเนี่ยต้องไปปรับเรื่องของ posture เรื่องของท่าทางต่างๆเนี่ยพยายามยืดคอให้ตรงขึ้นนะฮะแล้วก็ยืดหลังให้ตรงนะครับแล้วก็ ออกกำลังกายดีที่สุดคือว่ายน้ำเพราะมันจะช่วยในการเคลื่อนไหวในการยืดของข้อและรักษาทรงของไอกระดูกสันหลังเนี่ยให้แนวตรงดีเคสเนี่ยยังถือว่าโชคดีนะที่ว่าหลังเขายังตรงอยู่แล้วคอไม่ได้ก้มไปด้านหน้ามากเจอบางรายเนี่ยหลังโก่งแบบนี้แล้วคอค่อมไปด้านหน้าเนี่ยพวกนี้ต้องมาผ่าตัดแก้ไขซึ่งก็ยากอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โรคนี้ก็คือมันเกิดจากการอักเสบเรื้อรังซึ่งมักจะพบในผู้ชายเนาะอายุตั้งแต่ยี่สิบห้าปีขึ้นไปนะเจอได้นะครับเนาะ